นี่พระของพ่อผมครับ
บอกว่าแท้ ก็คือแท้
หนึ่งแล้วไม่มีทางที่
เดอะสโตน นะครับ พระแท้คนเก๊นะปล่อยตัวอย่าง teaser ออกมาแล้วนะครับซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าสนใจหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่นะครับเกี่ยวกับวงการพระเครื่องในประเทศไทยบ้านเรานี่เองนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับที่คุณมีพระเครื่องอยู่ในบ้านอาจจะนำมาขายแล้วได้เงิน แน่นอนว่าเรื่องของพระเครื่องอะไรพวกนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับหรือบางคนก็ไม่เข้าใจว่าพระเครื่องเนี่ยเฮ้ยมันจะอะไรกันนักหนาก็แค่แผ่นปูนปาสเตอร์อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นเล่นไม่เป็น คนเล่นไม่เป็นก็จะเล่นไม่เป็น คนไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มศึกษาเริ่มเปิดใจคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งนะครับที่ดูพระเป็นคุยรู้เรื่องความรู้ถึงกัน วงการพระเครื่องเนี่ยมีหลากหลายครับมีทั้งเซียนโคตรเซียนเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนเปิดแผงเซียนข้างทางไปจนถึงเซียนบนห้างนะครับพระบางองค์ขายได้หลักสิบอยู่กับอีกมือหนึ่งขายได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่นี่คือ step นะครับเบื้องต้นคร่าวๆของวงการพระเครื่องหนังเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงซึ่งผมก็ยังไม่เคยดูเต็มๆนะแต่อยากจะบอกว่าผมเองก็สนใจหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันและคิดว่าจะไปดูในโรงภาพยนตร์แน่นอนแน่ๆแหละนะครับเพราะผมเองนะก็เล่นพระอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูพระเป็นด้วยเมื่อวานเนี่ยก็เพิ่งเล่นไปสององค์มายืนเยี่ยวอยู่หน้าบ้านตบสะบัดเดี๋ยวเรามาแกะตัวอย่างตรงนี้กันเลยนะครับ ก้อนหินมีมูลค่าเท่าไหร่เอาละเปิดมา ฉากแรกเนี่ยก็ได้ลุ้นเลยครับคืออันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็อาจจะไปค้นนะครับบนหิ้งพระแล้วก็เจอมาแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าอาจจะเป็นบ้านของตัวเองหรือเปล่าอาจจะเป็นบ้านคนอื่นหรือเปล่านะ
ผมเนี่ยเซ้งพาราไดซ์แฟนพันธุ์แท้พระเหรียญนะ
เซ้งพาราไดซ์แฟนพันธุ์แท้พระเหรียญรับบทโดยจ๋ายนะครับจ๋ายไททศมิตรคือแน่นอนตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเซียนพระที่แบบเจ้าเล่ห์พอสมควรนะดูมีห้อยพรงห้อยพระดูหน้าตาไม่น่าเชื่อถือไว้ใจแน่ๆนะครับอันนี้เป็นการดู เว็บแรกนะเท่าที่ผมดูนะ
ครับ นี่พระของพ่อผมครับ
พระเอกครับนี่คนนี้ก็คือลูกของคุณเจเจตรินนะชื่อเจ้านายนะครับเจ้านายนี่ก็รูปหล่อหน้าตาดีนะครับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เป็นเด็กที่เดินเข้ามาในวงการพระโดยที่ไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลย
สมเด็จเฮียรักในตำนานถ้าหายจากตลาดไปสามสิบปี
สมเด็จในตำนาน
เจ๊นะซื้อไปก็เหนื่อย
คือถ้าดูจากฉากเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยคือนี่พระของพ่อผมครับผมบอกเลยนะถ้าดูจากรูปเนี่ยนะเอาว่าเห็นพระสมเด็จแบบเนี้ยผมบอกเลยนะถ้าคนที่ดูพระเป็นอย่างผมเนี่ยอ่ะไม่ต้องอย่างผมหรอกอย่างคนที่เล่นพระเนี่ยอันนี้เก๊ผมบอกเลยนะอันนี้เก๊แน่นอนบ้านเก่าเสาโยเรื่องโม้มากมายอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยมันเป็นคนละองค์นะครับกับองค์นี้ด้วยนะครับฟอร์มมันต่างกันนะเป็นไปได้ว่าพระเอกเนี่ยอาจจะมีการสลับพระนะครับเอาพระเก๊เนี่ยไปลองปล่อยดูพระในตำนานพระพ่อมรดกทรัพย์สินอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก๊ครับ คือจริงๆพระสมเด็จเนี่ยเขามีสร้างมาเป็นร้อยๆปี เขามีสร้างมานานและเป็นร้อยปีนะครับ ดูจากรูปเนี่ยรูปพันเนี่ยเนี่ยคืออันเนี้ยเป็นปูนเหมือนปูนปลาสเตอร์ที่ทำมาทำขึ้นนะครับในยุคหลังๆ แล้วก็ทำมานานแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันคือพระสมเด็จนั่นแหละครับ พระเอกเนี่ยก็ไปเจอมา
ผมตีเก๊นะ ซื้อไปก็เหนื่อย
เพื่อนๆเห็นฉากนี้ไหมฉากนี้มันแบ่งได้เป็นสองอย่างนะครับหนึ่งคือเรื่องจริงสองคือกลลวงคำว่าเรื่องจริงก็คือเซียนจ่ายเนี่ยนะอ่ะเซียนจ่ายเนี่ยเอาเรียกเซียนจ่ายแล้วเซียนจ่ายเนี่ยเขาอาจจะดูดูไม่ขาดคำว่าดูไม่ขาดเนี่ยก็คือจะต้องเรียกสายตรงมาดู สายตรงก็คือพี่คนนี้เขาอาจจะเป็นเซียนสายตรงหรือว่าเซียนที่อยู่แถวนั้นก็ได้เรียกมาดูเป็นเซียนสมเด็จ พอเรียกมาดูปุ๊บเนี่ยเขาก็มองว่าอืมมันดูยากมันดูไม่แท้มันดูแบบคลุมเครือเนื้อไม่ใช่อะไรไม่ใช่เขาเลยบอกว่าเอ้ยเอ้ยอันนี้เนี่ยผมดูไม่แท้นะผมดูไม่แท้นะผมดูเก๊ซื้อไปก็เหนื่อยนะครับเซียนจ่ายได้ก็เลยบอกว่า
เอ้า
เอาซึ่งถ้าพระเอกเอาองค์นี้เนี่ยไปให้เซียนพระดูจริงๆถ้าสมมติว่าองค์นี้แท้เนี่ยเป็นไปได้ว่าเซียนจ่ายอาจจะหลอกพระเอกนะครับเรียกคนมาดูเพื่อให้พระเอกเนี่ยใจแป้วว่าเฮ้ยองค์นี้มันเก๊ องค์นี้เนี่ยมันดูยากภาษาเซียนเขาเรียกว่าสวดพระสวดให้เจ้าของพระเนี่ยเขาแบบใจแป้วเฮ้ยถ้าเก๊เนี่ยแม่งขายถูกๆขายได้ราคาเท่าไหร่ก็ขายไปเถอะและมันก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าพระเอกขายถูกๆเซียนพระก็จะซื้อได้ถูกแต่พระเอกอาจจะเป็นเซียนอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคือไปเอาพระเก๊องค์นี้เนี่ยมาสลับเออเนื้อปะมันอาจจะเป็นเหลี่ยมของพระเอกก็ได้ มีเรื่องของเงินมีเรื่องของทองมาเกี่ยวด้วยนะครับก็เนี่ยถ้าจะดูจากตรงนี้เนี่ยเซียนหมวยเนี่ยก็คือน้องอ่าอะไรนะ โฟร์ อีฟ ไอ โฟร์ อีฟ นะ ไอ โฟร์ อีฟ เนี่ยก็จะเป็นเอาเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยมาช่วยนะครับคือปรับให้ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าหนังเขาเข้าใจนะครับวงการพระเครื่องในปัจจุบันมากๆเลยปัจจุบันเนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ยหลายๆคนเมื่อก่อนไม่ยอมรับว่าเฮ้ยเซียนพระเครื่องเนี่ยมันจะต้องวางไว้อยู่ตรงหน้าต้องดูต้องส่องจริงๆต้องอะไรจริงๆเท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยพระเครื่องสามารถซื้อขายไลฟ์สดกันแบบโอ้ยทั่วประเทศแล้วนะครับคุณอยู่เชียงใหม่คุณก็ซื้อพระจากกรุงเทพได้คุณอยู่กรุงเทพคุณก็ส่งพระไปภาคใต้ได้คือมันไปได้ทั่วประเทศนะครับเซียนหมวยเนี่ยอะอายน้องอะอายโฟอีฟเนี่ยเขาบอกว่าเซียนหมวยเนี่ยบอกว่าวงการเนี้ยเขาเชื่อเซียนถ้าเซียนบอกว่าแท้นี่มีเอ็มหัดเทพด้วยถ้าเซียนบอกว่าแท้เนี่ยมันก็คือแท้มีบอยท่าประจันด้วยนะครับมีเป้อารักษ์นี่คนนี้เป้อารักษ์นะครับเป้อารักษ์เป็นผู้กำกับคือวงการนี้ถ้าเซียนบอกว่าแท้ก็คือแท้คำพูดนี้ผมบอกเลยว่ามันฟังได้สองแง่สองงามมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับคือเซียนบางคนก็ดูแท้เซียนบางคนก็ดูเก๊แต่สิ่งสำคัญเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้คุณถึงจะสามารถ หาเงินได้ถ้าดูจากฉากนี้เนี่ยผมมองว่าพระเอกเนี่ยนะครับพระเอกคือเจ้านายเนี่ยเจ้านายเนี่ยน่าจะไป ไปตะเวนปล่อยพระของพ่อเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ไปเจอน้องอาอายที่เป็นเซียนรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับที่เป็นเซียนรุ่นใหม่ที่ดูแล้วมีความรู้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้หญิงที่หันมาเล่นพระเนี่ยมีเยอะนะครับในวงการพระเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยผู้หญิงเล่นพระได้ด้วยเหรอจริงๆมีเยอะมากนะครับแล้วเป็นวัยรุ่นหน้าตาดีมีเยอะนะ แล้วแต่ละคนเนี่ยบางคนก็ดูเก่งมากบางคนก็ซื้อขายกันเป็นแสนก็มีถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยความน่าเชื่อถือมันมีหรือเปล่าผมบอกเลยนะ ไม่เกี่ยว มีอยู่แล้วนะครับคือเขาดูกันที่ตัวองค์พระอย่างถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณเล่นพระแท้เนี่ยคนในวงการเขาก็ให้การยอมรับอยู่แล้วนะครับไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเพศไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นพระเก๊ต่อให้คุณจะหน้าตาดีแค่ไหนเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็ไม่มีน้องเซียนหมวยเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า พระของพระเอกที่มีอยู่เนี่ยมันเก๊ ก็เลยบอกว่าถ้าเซียนบอกว่าเก๊นะมันก็คือเก๊นั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะไม่เชื่อนะครับน่าจะเอาไปแห่น่าจะเอาไปให้คนนู้นดูคนนี้ดูแล้วก็ตีเก๊กันหมดก็ไม่เชื่อนะเพราะว่ามันเป็นสมบัติพ่อภาษาเซียนเขาเรียกว่าแห่นะครับแห่ไปทั่วเลยนะครับคือให้คนนู้นดูทีคนนี้ดูทีพอแห่ปุ๊บเนี่ยนะครับพระเอกก็ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อทีนี้พอให้ดูเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเออว่าเฮ้ยคนนั้นทำไมคนนั้นดูเก๊วะทำไมคนนี้ดูเก๊เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวเองเนี่ยดูไม่เป็นพอดูไม่เป็นเนี่ยก็ให้คนนู้นดูทีคนนี้ดูทีพอดูทีปุ๊บมันจะเก๊ได้ยังไงได้มาจากพ่อเกิดมาก็เจอเลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยหนังเนี่ยเขาพยายามจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของพระเอกนะความคิดของคนทั่วไปที่ไม่เชื่อว่าเซียนเนี่ยจะดูพระของเขาเก๊ และไม่เชื่อว่าพระตัวเองเก๊เก๊ยังไงอันนี้ผมบอกเลยเป็นปัญหาที่แบบทุกคนเจอ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ อ่ะมาดูฉากนี้ก่อนอันนี้ผมชอบมาก น้องเซียนหมวยเนี่ยนะ รู้แล้วแหละว่าพระของพระเอกเนี่ยเก๊ถูกไหม ก็เลยพิสูจน์ให้พระเอกดูเลยโดยการเอาพระเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำ พอจุ่มลงไปในน้ำเนี่ยอันนี้มันจะเป็นวิธีการเช็คพระอย่างหนึ่งนะว่าพระเนี่ย เป็นพระแท้ถูกแต่งเก่ามาหรือเปล่าถูกเอ่อ ติดกาวหรือว่า ถูกเอา ผงเก่าๆเนี่ยไปทำอะไรมาไปลงน้ำยาอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าการแช่น้ำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการพิสูจน์อย่างหนึ่งพอพระเอกเห็นแบบนั้นก็ตกใจเฮ้ยนะพระร้อยล้านเลยนะเนี่ยเอาไปจุ่มน้ำได้ยังไงนะพระพังหมดนะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับของการแช่พระแบบนี้
จะจบที่ สองล้าน หรือร้อยล้าน
อาจจะจบที่สองล้านหรือร้อยล้านฉากเนี้ยผมมองว่ามันเป็นฉากก่อน นะครับฉากก่อนคือพระเอกเนี่ยน่าจะเอาพระมาให้น้องหมวยดูน้องหมวยเนี่ยก็คือที่ที่พระเอกไปเนี่ยก็คือพันทิพย์งามวงวานนะที่นั่นมันจะเป็นศูนย์พระใหญ่มากนะครับแล้วน้องหมวยเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเห็นพระเอกว่าเป็นหน้าใหม่ก็น่าจะแกล้งแหละผมดูทรงแล้วนะน่าจะแกล้งแหละอาจจะจบที่สองล้านหรือร้อยล้านเนี่ยอันนี้น่าจะไปแกล้งเพื่อให้พระเอกเนี่ย เหมือนกับว่าให้ความหวังนะพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่ในวงการพระเครื่องอ่ะสาเซียนเขาเรียกว่าหมูนะครับเจอหมูก็เลยแกล้งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูฉากนี้ก่อน ฉากนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมคนจะเยอะมากนะครับฉากนี้คนจะเยอะมากเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่างานประกวดพระงานประกวดพระเครื่องนะครับก็จะรวบรวมเหล่าบรรดาเซียนจากทั่วสารทิศมารวมกันอยู่ที่นี่ที่นี่เนี่ยผมก็เคยไปนะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนมันอยู่แถวแจ้งวัฒนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรศูนย์ศูนย์อะไรแจ้งวัฒนะเนี่ยแหละเป็นการจัดงานประกวดพระที่ใหญ่มากซึ่งการจัดงานประกวดพระเนี่ยใครมีพระสวยพระดีพระยอดนิยมของวงการก็จะเอามาประกวดเพื่อติดรางวัลการติดรางวัลช่วยอะไรช่วยว่าพระของคุณเนี่ยหนึ่งเลยยืนยันความแท้สองเลยคือพระคุณสวยจริงไม่มีใครสู้ได้อะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครสวยกว่าก็เอามาสู้กันแต่ถามว่ามันมีกลโกงหรือเล่ห์เหลี่ยมไหมแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่ามีผลประโยชน์ก็ย่อมมีเล่ห์เหลี่ยมเป็นเรื่องธรรมดาถ้าดูจากมุมตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นพันๆโต๊ะเลยนะเนี่ย นะครับคนเยอะมากเดินทั้งวันนะครับถ้าจะเดินดูพระเนี่ยคุณเดินได้ไปเลยทั้งวันแล้วมันจะมีพระเยอะมากครับหลากหลายพระปิดตาสมเด็จพระกริ่งพระเหรียญพระผงเนื้อดินชินผงนะครับเรียนรู้ไม่หมดนะพระกุพระเก่า อ่าอันนี้จะเป็นการส่องนะส่องนี่คือเขาทำให้เห็นลูกตาอันหนึ่งแล้วก็ให้เห็นตัวพระอันหนึ่งนะอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับอ่าเดี๋ยวดูนี้ก่อนอันนี้สมเด็จปกโพอ่าปกโพเห็นไหมอันนี้เป็นพระสมเด็จแล้วก็ข้างๆก็จะมีเป็นเหมือนปกโพปกคลุมอยู่ด้านข้างองค์นี้แท้นะเขาเรียกว่าฟอร์มสวยเลยฟอร์มพระแท้เลยอันนี้สมเด็จฐานแซม
กูไม่มีทางที่จะจำไม่ได้
อ่าพระ เซียนพระระดับกูเห็นพระครั้งหนึ่งแล้วไม่มีทางที่จะจำไม่ได้น่าจะเป็นการเหมือนพระเอกไปขโมยพระหรือว่าขโมยอะไรมาหรือเปล่าอ่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะอย่าง สมมุติว่าเซียนพระเนี่ยปล่อยพระไปแล้วนะครับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยพระเนี่ยวนกลับมาหาเจ้าของตัวของเซียนพระเองและเขาจำพระตัวเองได้พระเอกน่าจะไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับก็เลยโดนเซียนจ๋ายเนี่ยขู่ หรือถ้ามองอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าพระเอกเนี่ย เอาพระมาให้เซียนจ่ายดูแล้วแล้วก็ตกลงราคากันแล้วพระเอกก็ไปเอาพระอีกอันหนึ่งมาให้คือมันจะเป็นการสับเปลี่ยนพระนะครับเซียนพระระดับกูเนี่ยนะไม่มีทางที่จะจำพระตัวเองไม่ได้เพราะเขาเป็นแฟนพันธ์แท้เซียนพระนี่ใช่ไหมเออเป็นแฟนพันธ์แท้ จ่ายพาราไดซ์นะ <laughs> อุ้ยฉากเนี้ยผมบอกเลยนะผมนึกถึงหนังที่ผมชอบมากๆเลยทุบตู้แบบเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะหนังเรื่อง Top Secret ครับวัยรุ่นพันล้านมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ท็อปหรือว่าเท่าแก่น้อยเนี่ยเอาพระพ่อไปปล่อยเป็นพระสมเด็จ ปล่อยได้แสนหนึ่งนะจริงๆพระสมเด็จเขาเล่นกันล้านกว่าปล่อยได้แสนหนึ่งแล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งที่ที่แบบนี้เหมือนกันคือพระเอก เอ่อเท่าแก่น้อยท็อปเท่าแก่น้อยเนี่ย ไปที่ร้านเกมนะครับไอเอาแผ่นซีดีจีนแดงที่โดนหลอกขายไปคืนนะครับโดนทุบแล้วก็ทุบกระจกเขาแตกแบบนี้แล้วก็โดนไล่ตบออกมานะครับเออนึกถึงเลย มีการตามไล่ล่าพระสมเด็จด้วยนะครับฮิวโก้ครับก็มีการตามไล่ลงไล่ล่ากันด้วยนะ คือดูแล้วเนี่ยแปลว่าแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีพระแท้อยู่มีการสับเปลี่ยนพระแท้มีการสับพระแท้เปลี่ยนจากพระแท้เป็นเก๊เปลี่ยนจากเก๊เป็นแท้ ก็เลยมีการตามไล่ล่ากันด้วย ซึ่งคาดว่าถ้าพระเอกโดนไล่ล่าแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าพระเอกนะไปสร้างวีรกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่านะจนโดนตามล่าตัว หรือไปขโมยพระใครมาจนโดนตามล่าตัว โดยมีน้องหมวยนี่แหละนะครับที่เป็นคนรู้เห็นนะน้องหมวยนี่ก็ดูทรงแล้วนี่อาจจะเหลี่ยมอยู่เหมือนกันนะเออทำเป็นเล่นไปนะ พี่ฮิวโก้เนี่ยก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาจากการเล่นหนังเล่นละครไปนานมากแล้วนะ ไม่รู้ว่าอยู่ดีแกกลับมานะครับน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่หรือเปล่าแต่ดูแล้วน่าจะเป็นคนดีนะ อ่า มาแล้วนี่คือตัวละครที่เป็นเหมือน เซียนพระระดับสูงนะครับ โอ้โหนี่ไงเป็นไงผมบอกแล้ว พระเก๊ ยังไงก็เก๊ นี่ไงผมบอกแล้วนะครับว่าพระในบ้านของคุณที่บอกว่าเป็นมรดกตกทอดนะครับที่บอกว่าเป็นทรัพย์สมบัติของพ่อเนี่ยมันอาจจะมาจากในถาดนี้ก็ได้นะครับอันเนี้ย ภาษาซีนเขาเรียกว่าเก๊ตาเปล่าเก๊ห่างเก๊กระจอกนะครับเก๊เกลื่อนพอพระเอกเห็นอย่างนี้ก็อึ้งเลยเหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยหลังจากที่เอาพระไปแห่ดูแล้วเนี่ย เขาก็พยายามตามหาความจริงว่าไอ้พระแท้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนหรือว่าพระแท้เนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยไปเจอเนี่ยแหละคนที่เอาพระแบบนี้มาให้ดูเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าพระแท้เนี่ยต้องศึกษาให้หลากหลายรูปแบบถ้าจะดูพระให้เป็นต้องดูศึกษาหลากหลายรูปแบบแล้วในถาดเนี่ยหลานดูออกไหมล่ะว่าอันไหนพระแท้อันไหนพระเก๊
หลานดูออกไหม
อุ้ยโดนหักนิ้ว มีการแย่งชิงนะครับเดี๋ยวนะมีการยื้อยุดฉุดกระชากกระชากอะไรอ่ะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอดูฉากนี้ก่อนมันกระชากอะไรวะถ้าผมเดานะถ้าผมเดานะฉากเนี้ยน่าจะเป็นการแย่งในเรื่องของพระกันหรือเปล่านะครับคือพอเข้าไปในวงการใหม่ๆเนี่ยคนที่เป็นหน้าใหม่ก็จะถูกจับจ้องเป็นพิเศษนะครับว่าเฮ้ยไอ้น้องมีพระอะไรมาให้พี่ดูนู่นนี่นั่นนะครับแต่ในเนี้ยอันเนี้ยมันคืองานประกวดพระนะที่งานประกวดพระนะครับที่ศูนย์ใหญ่ๆแต่ว่ามันแวบเดียวอ่ะผมก็ดูไม่ออกแล้วมีการฉุดกระชากอะไรไม่รู้อ่ะฮิวโก้นี่ก็ต้องไปตามล่านะครับหาพระเครื่อง อ่าถ้าดีใจแบบนี้นะเดี๋ยวดูนะมีอยู่สองอย่างอันนี้เป็นกล่องประกวดพระเป็นกล่องสีขาวข้างในเป็นโฟมสีชมพู อันนี้ดีใจเพราะพระติดรางวัลหรือไม่งั้นก็อาจจะเดินเช่าพระแท้ได้แต่จ่ายเนี่ยรู้สึกโมโหแปลกๆนะ จ่ายโดนพระเก๊ <laughs> จ่ายโดนพระเก๊ เนี่ยถ้าผมฟังเสียงดูนะ นี่มึงกล้าเอาพระเก๊มาหลอกกูเหรอซึ่งมันเป็นไปได้สูงมากนะเพราะว่าจากเซียนที่แบบเป็นคนที่มีความมั่นใจในวงการอะไรเงี้ยชื่อชื่อดังร่ำรวย บางทีอาจจะโดนโดนพระเก๊ก็ได้นะอ่า โอ้ยเหมือนพระเอกจะโดนสั่งสอนด้วยนะครับเนี่ยนะเหมือนจะโดนสั่งสอนด้วยนะ อาจจะเอาพระเก๊ไปหลอกเขาอาจจะไปทำอะไรที่มันไปหลอกเอาเงินเขานะครับก็เลยเนี่ยครับโดนซ้ำเหย่ไป <laughs> อีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนี่ยนะครับก็จุดเริ่มต้นของการที่พระเอกอาจจะถูกไล่ล่านะมันน่าจะเกิดจากเซียนใหญ่คนนี้เนี่ยนะครับเดินทางไปที่งานประกวดพระนะครับแล้วอาจจะส่งพระตัวเองประกวดก็ได้อาจจะเป็นพระสมเด็จแท้นะครับที่มีมูลค่าสูงมากแล้วทีนี้เนี่ยไอตอนประกวดเนี่ยมันอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนนะหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดจนทำให้พระเนี่ยสลับไปแล้วพอพระที่ได้รางวัลเนี่ยก็อาจจะตกเป็นของพระเอกไงคือพระของพระเอกอาจจะไม่แพงแต่ว่าพอไปสลับกับพระองค์ที่มันแพงเนี่ยเออก็เลยถูกตามไล่ล่าอันนี้ก็เดานะครับมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้น่าดูเหมือนกันนะนี่เป็นแค่ตัวอย่างแรกนะครับเข้าโรงวันที่สามเมษายนนะครับก็อีกประมาณสักสองเดือนกว่าๆก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเองก็ค่อนข้างนะครับชื่นชอบนะในพระเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมผมไม่รู้แต่สำหรับผมแล้วมันน่าดูนะคือถ้าดูจากตัวอย่างแรกเนี่ยมันจะมีแสดงให้เห็นถึงเล่ห์เหลี่ยม มันจะมีแสดงให้เห็นถึงมูลค่าความต้องการของตลาดความนิยมการเป็นเซียน กลโกงเล่ห์เหลี่ยมนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการของเซียนพระที่เขาจะเช่าพระจะซื้อพระผมก็เชื่อว่ามันจะมีทั้งคนเซียนที่ดีแล้วก็เซียนที่มีเล่ห์เหลี่ยมขึ้นชื่อว่ามีผลประโยชน์ทุกอย่างนะครับมันมีวิธีการของมันหมดเท่าที่ผมศึกษาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยผมมองว่าพระเครื่องเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เลวร้ายขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมีความรู้นะครับแล้วก็รู้เท่าทันคนแรกๆเข้าไปคุณอาจจะเป็นหมูบางทีคุณมีพระเครื่องอยู่ในมือเฮ้ยองค์นี้ได้เป็นล้านองค์นี้ได้เป็นแสนพอคุณไปฟังแบบนี้ปุ๊บคุณก็กลัวขายราคาตกควายนะครับขายราคาตกควายก็คือแบบ ขายราคาหลุดอะขายราคาโง่ๆอะไรเงี้ยพระเล่นกันแสนหนึ่งคุณอาจจะกลัวแค่ว่าปล่อยแค่หมื่นหนึ่งหรือสามร้อยคนก็กลัวเสียโอกาสไปนะครับแล้วก็มันก็มีวิธีการมากมายครับที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่า โดยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาเป็นเซียนพระจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มานั่งบ่นนะครับเขาจะไม่มานั่งแบบว่าโอ๊ยไม่น่านู่นนี่นั่นเลยคนนั้นอย่างนี้ไม่ดีคนนี้อย่างนี้คือยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่คุณเจอคนเหลี่ยมมากเท่าไหร่มันก็จะขัดเกลาตัวคุณให้กลมขึ้นนะครับแล้วยิ่งคุณมีความรู้เนี่ยใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับอ่ะโอเคครับก็นี่คือการพูดคุยนะครับตัวอย่างแรกนะผมใช้คำว่าพูดคุยดีกว่านะครับจากประสบการณ์การดูหนังนะครับแล้วก็จากความชื่นชอบนะครับบางอย่างหนังบางเรื่องเนี่ยบางทีดังมากผมก็ไม่ได้เอามาคุยแต่ว่าผมจะเอาแค่เฉพาะหนังที่ผมชอบแล้วก็ผมอยากดูเท่านั้นนะคุณผู้ชมก็มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูตัวอย่างที่สองที่สามไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาหรือเปล่านะหรือว่า จะมีตัวอย่างที่สองมาเมื่อไหร่นะครับแต่ บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจพอสมควรสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ